สวัสดีครับวันนี้ทาง บี พี โอ นะครับก็มาแนะนำคัน จิ๊กกิ้งนะครับเป็นของทางค่าย บี พี โอ นะครับรุ่น โกล์สโตน นะครับ ตัวนี้นะครับ มีมา weight เดียวนะครับเป็น พี อี หนึ่งสอง นะครับความยาวหกฟุตห้านะครับ ตัวนี้นะครับจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับทางภาคใต้ของเรานะครับในงาน jigging นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีความคุ้มค่านะครับราคาประหยัดนะครับตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วย reel seat ฟูจิทั้งคู่เลยนะครับนี่นะครับทรงนี้นะครับ จับกระชับมือนะครับทนทานนะครับแล้วก็ตัวด้ามนะครับเป็นด้ามยาง อี วี เอ นะครับ นี่นะครับถึงตัว ท่อนล่างเลยนะครับแล้วก็ ตรงด้าม puddle นะครับจะเป็น blank ลาย X-Cross นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงโลโก้นี่ก็เป็น X-Cross นะครับส่วนเลยไกด์ขึ้นไปก็จะเป็น ลายธรรมดา blank ตัวนี้ให้แรงสปริงตัวที่ดีนะครับ เล่นเหยื่อ สี่สิบ กรัม หกสิบ กรัมได้สบายๆเลยนะครับ ดีๆเด้งๆเลยส่วนไกด์นะครับชุดนี้นะครับให้มาเป็นไกด์ฟูจิอัลคอไนท์นะครับไกด์ base นะครับให้มาเก้าบวกหนึ่งตัวเลยนะครับเป็นไกด์เก้าตัวแล้วก็ tip top ตัวหนึ่งนะครับ เป็นไกด์สามขาเรียงกันมาสามตัวนะครับแล้วก็ เป็นไกด์ขาเดี่ยวเรียงขึ้นไปนะครับส่วน spin นะครับเป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นฟูจิอัลคอไนท์เหมือนกันก็พวกนี้ต้องใช้งานกับสาย พี อี นะครับต้องใช้ความทนทานนะครับ ครับไกด์ทุกตัวของเรานะครับจะเป็นฟูจินะครับต้อง ต้องสังเกตดูให้ดีนะครับเพราะว่าเ, เดี๋ยวนี้บาง บางแบรนด์ก็อาจจะใส่ไกด์มาแค่บางตัวแล้วก็ติดป้ายฟูจิมานะครับนี่นะครับ ตัวโลโก้ของเรานะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นไกด์ฟูจิหมดเลยนะครับ แล้วก็ วางเบอร์ไกด์มากำลังดีเลยนะครับตัวนี้จะเหมาะนะครับแล้วก็ดูคันเรียวนะครับแล้วน้ำหนักคันก็เบานะครับ สำหรับเกม jigging นะครับ light jig slow jig ได้นะครับตัวนี้ สำหรับคัน spin ตัวนี้นะครับก็ไปทั้ง light jig ทั้ง cast ได้เลยนะครับนี่นะครับ เพราะว่าไกด์เราให้มา กำลังดีนะครับเราจัดวางเซตไกด์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ jig ก็ได้ cast ก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นคัน base นะครับก็ไป jig สบายๆเลยนะครับ ตัว foregrip นะครับของคัน base นะครับก็จะเป็นคาร์บอนนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวด้ามเป็น อี วี เอ นะครับตัวนี้จับนะครับพอดีมือนะครับนี่ทรงนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูคัน base นะครับน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกรัมนะครับ ถือว่าเบามากๆเลยนะครับในคัน weight นี้นะครับสำหรับงาน jigging นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคัน spin นะครับ ดูน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองกรัมนะครับสำหรับคันสปรินต์นะครับ สำหรับราคานะครับสนนราคาก็เพียงคันละ สองพัน บาทนะครับทั้ง bait ทั้ง Spin นะครับราคาเดียวกันนะครับ ก็ฝากนะนะนักตกปลานะครับเป็นคัน จิ๊กกิ้งนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ จากค่ายแอร์เกียร์นะครับของ บี พี โอ นะครับตัวนี้จัดมา ครบ เต็มๆเลยนะครับทั้งไกด์นะครับทั้งเนื้อ blank นะครับดูน้ำหนักคันนะครับจะรู้เลยแล้วก็คันก็มี แรงดีดมี power lift ที่ดีนะครับโอเคก็ฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับลองหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะครับ